เอ๊ะผมจำไม่ได้ตอนนั้นที่ติดต่อผมอะผมถามไปหรือยังว่าใครเล่นเป็นแฟนผมอะ
ยังพี่มาก่อนหมู่
อ๋อผมมาก่อน
ใช่มีน้ำหวานอยู่
แต่ยังไม่รู้ว่าจือเป็นใคร
ชื่อเหมือนจะมาสุดท้ายเหมือนมีน้ำหวานมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นน้ำหวานเพิ่งประกวด The Face มาแล้วน้ำหวานเป็นคนที่มา cast แล้วผมรู้สึกว่าชอบน้ำหวานกับบทเหมน่าจะได้อะไรเงี้ยก็ล็อกน้ำหวานไปก่อนแล้วก็คนต่อไปก็เป็นพี่ที่เข้ามา
คือตลกมากผมอ่านบทนะผมเห็นภาพน้ำหวานแล้วผมก็มาลองวางไว้กับตัวละครแล้วผมว่าได้คือตอนที่ผมติดตามเขาบ้างเนี่ยเขาเป็นคนที่นิ่งแต่เขามีความสั่นไหวข้างในตัวเอง
อืม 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 อืม
มันเป็น character บางอย่างที่มันเป็นคุณสมบัติของเขาอะผมเห็นเขาในงานแต่ว่าผมไม่รู้เขาจะเป็นนักแสดงแค่ไหนเพราะว่าเขาก็ไม่เคยได้แสดงอะไรมาก่อนมั้งแต่ว่าผมเคยดูรายการที่เขาออกบ้างแล้วผมแบบในขณะที่เขานิ่งเขายอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขาคงมีความสั่นไหวของอารมณ์ที่แบบเขาเสียใจหรือเขาอะไรเงี้ยแต่เขาโฮมันแล้วมันแบบเฮ้ยผมว่าคนผู้หญิงคนนี้น่าสนใจอะ
อ่า อืม
แล้วพอคุณบอกว่ามีน้ำหวานผมก็แบบเฮ้ยได้ว่ะตัวเนี้ยได้แต่นี่ผมแค่แบบใครว่าจะเป็นจือซึ่งแบบพอเป็นแตงโมซึ่งผมก็แอบส่องมานานละไม่เคยร่วมงานกับแตงโมแอบ
อ่า อืม เป็นแตงโม <chuckles> เอานี่เรื่องแรกเลยเหรอ
เรื่องแรกไม่เคยลองคือเห็นเขาตามข่าวผมก็ว่าคนนี้แรงอยู่ผมก็แบบ
โอ้ อืม อ่า <laughs> อ่าคิดเหมือนผมเลยตอนแรก
ก็แบบโหเอาแม่มาเล่นเลยเว้ยแม่ก็แรงอยู่นะเนี่ยแต่ยังไงแต่กลายเป็นผมดีใจที่ผมได้เจอโมมากเพราะว่า
<laughs> เออเหมือนคิดเหมือนผมเลย
ผมมารู้สึกว่าหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ผมจะคิดถึงตลอดไปก็คือแตงโม
อืม
เพราะว่าเขาทำให้ผมรู้สึกว่าคนนี้มาทำงาน
อืม
ไม่ได้มาดังไม่ได้มาชื่อเสียงไม่ได้มาเอาเงิน
อืม อืม
ฉันมาทำงาน แล้วแบบพอเราได้คุยกับเขาเนอะไอ้ความแรงที่เราเห็นในตามสื่อ โมเป็น เวลาคุยกับผมอะแทบจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเลยนะ
โอ้เหมือนกันเลยพี่ <laughs>
ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยแบบ คนนี้แบบคือผมแอบชื่นชมในใจเลยแบบ
อืม
ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งต้องแบกรับอะไรขนาดนี้ด้วยวะแม่งแบบ
เออ
แม่งมีผู้หญิงแบบนี้ด้วยเหรอวะแบบแบกทุกอย่างเลยแล้วแบบ
อืม
ตัวเองเจ็บหนักป่วยท้อไม่เป็นไรแต่คนรอบข้างต้องรอดอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้หญิงคนนี้แม่งแบบแอบรู้สึกอย่างเงี้ยในใจตอนทุกครั้งที่คุยกับโมอ่ะมันเลยแอบ
อืม อืม อืม
รักแล้วก็เอ็นดูโมอ่ะ
อืม
แล้วก็ผมยังจำได้เลยผมแอบโกรธด้วย มันเคยมีข่าวโมไปขายของแบบเปิดตามหน้าห้างอ่ะ
อ่าใช่ผมไปช่วยพี่ขายเสื้อผ้าที่หน้าเดอะสตรีท
ขายเสื้อผ้า แล้วมีข่าวเขียนถึงเขาแบบเป็นดาราแบบตกอับแล้วเมื่อกี้ผมโคตรโกรธข่าวเลยอะผมรู้สึกว่าถ้าดาราคนไหนไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรม
มือสอง เออ อ่า เออ อืม
เขาทำมาหากินควรจะเชิดชูคุณสมบัตินั้นของเขาเพื่อเป็นตัวอย่างให้สังคม
อืม ใช่ ใช่
ไม่ใช่มาบอกว่าแบบนี้คือตกอับซึ่งมันไม่ใช่ทัศนคติถูกต้อง
อืม ใช่
คุณกำลังปูทัศนคติแบบนี้ให้คนไม่ได้
มันแค่หารายได้แล้วเอาจริงมันมีความสุขด้วย
ใช่
คือผมไปกับมันก็ไปนั่งช่วยมันขายอะพี่สนุกมากเลยนะ
ผมโคตรยิ่งผมดูผมแบบผู้หญิงคนนี้แม่งโคตรเท่เลยอ่ะแบบ
เออ ใช่สนุกเลย
จะมีกี่คนวะที่มองแต่ผมว่ามีคนที่มองแบบโหดูเด็พี่โมแม่งดังนะเว้ยออกข่าวเยอะมีกระแสนะเว้ย
อืม อืม
แต่แบบไปเปิดเสื้อผ้าไม่อายไม่อะไรแบบมันต้องมีคนที่ชื่นชมเหมือนผมบ้างอ่ะผมแบบแม่งเจ๋งผู้หญิงคนนี้เจ๋ง
อืมใช่ เจ๋งพี่